สวัสดีครับ พี่ๆอาจารย์ทุกท่าน ผม เค ซี บารมีพุทธสโร วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาศึกษาและรับชมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นมีดปีที่ราคาขึ้นสูงที่สุด หลวงพ่อพัฒน์ขึ้นแพงทุกรุ่น แรงทุกรุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีด พัด มีดหลวงพ่อพัฒน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงมีราคาค่อนข้างสูง และเก๊เยอะมาก เบื้องต้นฝากเพจด้วยนะครับ บารมีพุทธสโร บารมีชุตินทโร บารมีปุญญากาโม ท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวย หลวงพ่อพัดไปใช้งาน ทักแชทได้ถูกขายถูกได้แพงขายแพงตามกำลังนะครับ หรือจะติดต่อเป็นทางด้าน Facebook ก็จะเป็นคณิตจันเขียว เค ซี บารมีพุทธสโร ไม่รับเช็คเก๊แท้ทุกกรณี ยินดีรับฟังทุกการต่อรอง ติดต่องานประกวดหรืองานโปรโมทโทร ติดต่อได้ เค ซี บารมีพุทธสโร ไม่ว่าจะเป็นโปรโมทเว็บโปรโมทอะไรรับหมดนะครับ แต่ไม่รับยืมเงิน อ่ะ อันนี้แหมหลุดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูกัน เบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ตอกลายจักรนารายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โค้ดพัดเก้าเก้า อ่ะ ผมให้ดูกัน นะครับ อ่ะ อันนี้ใส่ถุงมือด้วยเพราะว่าเมื่อวานจับแล้วมันเป็นรอย อ่า นะครับ ตอกลาย ลายช่างมาตรฐานเอกลักษณ์นะครับ นะครับ จะคงความสวยงามไว้ คลาสสิกมากนะครับ มวลสารในกลั่นมีด อื้อหือ แทบจะทะลักทะลวงออกมาแล้วนะครับ มวลสารแน่นๆนะครับ ปีหกสาม แน่นเลยไหมครับ ทะลักทะลวง อ่า เดี๋ยวผมให้ดูกัน ก็จะเป็น ตอกลายเอกลักษณ์ เป็นลายจักรนารายณ์ จักรนารายณ์นี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ จักรนารายณ์เอา อ่า เป็น จักรของพระนารายณ์ อาวุธของพระนารายณ์ อ่า นะครับ ตอกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย ใบมีดจะออกดำแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กที่ เขาสั่งตีมาแล้วก็ ลายตอกขึ้นมือหมด อ่า เดี๋ยวผมค่อยมาดูด้านล่างโค้ด เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนึง ฝั่งนึงเห็นไหมครับ จะเป็น วงจักร เป็นลายที่นิยม <coughs> เป็นอันดับต้นต้นเลยนะครับ ลายจักรนารายณ์ แล้วก็ตอกเห็นไหมครับ ลาย ลายตอกช่างจะเหมือนกันเลย หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยครับ ลายมือช่างคนเดียวกัน ใบ ใบมีดจะออกดำๆ มีความคลาสสิกอยู่ในตัว ผมบอกเลยอย่างเงี้ย เก็บได้สบาย นะครับ จะสวยมากเลยนะครับ นะครับ ท่านใดมองหาใช้งานทักแชท ปี หกสาม ผมเอา สองพันห้าร้อย บาทพอ ถ้าเป็นซื้อเมื่อตอนปี หกสาม จะอยู่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับ เก็บเก็บ ผมเอา สองพันห้าร้อย บาท ท่านใดมองหาทักแชท รับประกันแท้ทุกกรณี เก๊คืนเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียว อ่ะ มาดูทางด้านโค้ดนะครับ นะครับ โค้ดแบบเนี้ย เห็นปะ ดูง่ายสบายตา ท่านใด ศึกษามีดหลวงพ่อพัฒน์ อ่ะ แคปไปเลยนะครับ โค้ดอันนี้ แท้ดูง่าย ผมรับประกันแท้ทุกชิ้น รับประกันแท้ทุกกรณี ฝันว่าเก๊ทักมาคืนได้เลยครับ ส่งประกวดไม่ผ่าน ออกบัตรเซอร์ไม่ได้ รับประกันแท้ทุกกรณี กรณีซื้อไปต้องการขายคืน รับคืนณราคาปัจจุบันหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามหลักสากลนะครับ รายการประมูลหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณราคาปัจจุบัน เห็นไหมครับ เนี่ยโค้ดดูง่าย อ่ะ ผมให้ชมกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะจ้องราไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมี มีดหลวงพ่อกวยรอถ่ายอยู่ นะครับ อาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่จะถึงนี้ วันอาทิตย์ที่สิบ สิบสี่ <coughs> เจอกันนะครับ งานประกวดพระเครื่อง จังหวัดนครสวรรค์ งาน ใหญ่ สนามกีฬากลางยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง แล้วเจอกันนะครับ มีของหลุดของหลงแน่นอน โต๊ะแดงแผงจรหยุดเพียบ ท่านใดเคยเดินสนามจะรู้เลย มันพะยะค่ะ เอาไป สามสี่ หมื่นนี้ไม่พอแน่นอน ยังไงก็ท่านใดมองหาทักแชทนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ลายจักรนารายณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อโค้ดพัดเก้าเก้า สองพันห้าร้อย บาท มีจีวรพันด้ามให้นะครับ รับประกันยันจีวร เพราะว่าผมได้จีวรมาเป็นไตรเลยหลวงพ่อเสกให้ สวยคลาสสิกมาก เล่มนี้ แหมหลุดไม่มีผลต่อการใช้เอากาวหยอดหน่อยก็อยู่แล้วนะครับ เอาอ่าเล่มนี้เอา สองพันห้าร้อย เล่มนี้เอา สองพันสี่ร้อย เพราะแหมหลุดหน่อยผมลดให้ร้อยร้อยนึงอ่ะ ถือว่าแบ่งปัน ศรัทธาไม่มีคำว่าแพง เห็นไหมครับ มวลสารเห็นไหม บอกแล้วไม่เก็บแบบนี้พี่จะเก็บแบบไหน มวลสารแน่นตึบเห็นไหมครับ สองเล่มเลย อ่ะ ยังไงก็ฝาก <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ